ten anniversary ก็เป็นครบรอบ สิบ ปี ก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับเป็น
เป็นแว่น
เป็นแว่นเป็นแว่น
จ้ะ
เป็นดีไซน์
OWNDAYS ที่ออกดีไซน์ออกมาก็จะเป็นในธีมที่เป็นธาตุครับเป็นธาตุทั้งหกดินน้ำลมไฟไม้แล้วก็ทอง
อ๋อ
อันที่โอใส่เนี่ยเป็นทองครับ
โอ้
ใช่ครับ
เป็นตรงกับปีเกิดเราไหมฮะตรงกับปีเราไหม
ตรงกับธาตุเราไหม
ไม่ครับ
ธาตุเรา
ผมจริงๆเป็นธาตุดินครับแต่ว่าอันนี้เลือกทองเพราะว่าเป็นเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มีความเป็นไทยเรื่องของพระพิฆเนศเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อปางประทานพรครับที่โอใส่อยู่ครับ
อืม พี่โอก็อยู่กับ OWNDAYS มาสักสองปีแล้วเนาะเป็นยังไงทำไมเราถึงติดใจกับแบรนด์เขาคะ
สองปีแล้วครับ ครับผม คือผมเองก็เป็นคนที่สวมใส่แว่นนะครับ ทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดด้วย ผมก็เอ่อใช้ OWNDAYS ตลอดเพราะว่า OWNDAYS เขามีดีไซน์ใหม่ๆตลอดครับแล้วก็เอ่อวัสดุเขาก็ดีครับ
อืม
ราคาก็ดีมากๆ ผมเลยติดใจครับ
อืม อ่าอาฝากนิดนึงละกันแล้วก็อวยพร OWNDAYS ด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากมาดูคอลเลกชันใหม่ของ OWNDAYS นะครับ ใน OWNDAYS Thailand ten Anniversary นะครับ ก็มาที่พารากอนได้เลยครับ มีตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สิบเก้า นี้เลยครับผม
อ่าเอามาที่เรื่องของเราเนาะ
ครับ
ได้นอนบ้างหรือยังคะพี่โอตั้งแต่เมื่อคืน
นอนน้อยครับ
<laughs> ยอมรับเลย
ครับ
เมื่อคืนถึงกี่โมงพี่โอ
เข้าเข้าเข้าไลฟ์กี่โมงตีสองปะตีสองโอ้โหไปตั้งแต่กี่โมงครับพี่โอ
ตีสองครับ เออผมไปประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มครับห้าทุ่ม
อ๋ออันนี้คือเป็นการทำงานที่มาราธอนสุดเลยไหมตั้งแต่ทำงานมา
ก็ไม่นะครับ ผมก็จริงๆถ่ายละครถ่ายหนังมันโหดกว่านี้เยอะเลยครับบางทีเราไม่นอนเลยอะไรเงี้ยไปถึงเช้า
อ่า
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็อยากไปช่วยน้องด้วยครับ เพราะว่าน้องเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยจันจีไปคนเดียวก็ไปช่วยน้อง
อืม
ใหม่ไหมสำหรับวงการขายของวงการค้าขายสำหรับเรา
ใหม่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบปังมาก
เออ
เออเมื่อคืนยอดทำลายไปเท่าไหร่คะ
โตเอาเยอะมากเหมือนกันนะ
โซเอาครับของน้องโซเอาเลย
อืม
เป็นไงบ้างเขาอย่างพี่เจจีเขาดีใจแค่ไหน
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ก็ต้องกลับไป
อ่ะ
เคลียร์ทุกอย่างให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นเนอะมันก็ต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลยต้อง packing ต้องไปส่งอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออเออ ส่งของให้ลูกค้าอีก แล้วแล้วจิเขามีทีมแพ็คหรืออะไรไหม
เออ
มีครับมีครับ
อ๋อเมื่อคืนพอเราเราเข้าไปในไลน์แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะปฏิกิริยาคนดูหรืออะไรต่าง
โอ้ก็น่ารักมากครับบางคนแบบรอโอถึงตีสองบางคนเมื่อไหร่พี่โอจะมารออยู่อะไรเงี้ยเออก็น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบมา
ๆเอออืม เออ
support กันแล้วก็มาให้กำลังใจกันขนาดมันดึกมากๆ
อันนี้คือถ้าไม่ไม่ใช่แบรนด์จิเองโอจะไปช่วยไหมคะเนี่ย
ได้ข่าว
เอออาจจะยากครับแต่อันนี้คือเป็นแบรนด์เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เออ
เออ
ตั้งใจมากๆเขาก็แบบขายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เออมีโอกาสไปช่วยก็เลยอยากไปช่วย
หลายคนไม่นึกว่าโอ้จะ support จีขนาดนี
คือเราเคลียร์คิวไปเลยป่ะคะ
อืม้
support อยู่ครับ
เออ
เออ
support
คือ
มีค่าตอบแทนอะไร
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่พี่พี่โอมาเข้าไลฟ์มาช่วยขายแบบจริงจังให้น้อง
ออกมาทำ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
คือรอบนี้คือเราเคลียร์คิวเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาแต่ในออนไลน์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ว่างพอดีครับ เสร็จงานพอดีก็เลยไปครับ
ได้ได้ค่าตัวไหมคะ
อืม
ไม่มีอะไรตอบแทนไหมครับ
มีไหมมีค่าคอมไหมว่าเออขายได้กี่ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ค่าคอมมาขายได้เท่าไหร่
นี่จันจีเลี้ยงน้ำแค่นั้นเอง
โอ้
โอ้คุ้มแล้วเยอะแล้วเออ
น้ำอะไร
ครับเป็นน้ำเปล่าฮะ
โอ้
โอ้เอ็นดู
แล้วเป็นน้ำเปล่าบ้านเจนนี่ด้วยประเด็น
ใช่ครับเขาให้มา
เออ
ครับ
แล้วอันนี้ถือว่าเมื่อคืนทำทำยอดได้เยอะถึงขั้นแบบ สูงสุดของน้องเลยไหมตั้งแต่น้องขายมาพี่โอ
ก็ถือว่าแบบโซเอาครับ ก็ดีใจกับน้อง
อืม
ยังไม่มียกเลิกออเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบนะครับ
อืม
เออ อันนี้ก็คือปืนระบบหลังบ้าน
แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของโอ้ด้วยนะครับพอดีโอมีของเนี่ยฮะ
เออ
ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
เออผมเป็นแบบเป็นของเล่นนะฮะเป็นเป็นแบบพวงกุญแจเคยเห็นไหมฮะ
อ้าว
อ่าอ่า
เออ
พวงกุญแจที่เขาห้อยอย่างเงี้ยฮะเอาของผมเป็นทำกับโอ้เลย
ค่ะ
แล้วก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นพี่โชน
เออ ค่ะ
เออ
เป็นพวงกุญแจพี่โชนฮะทำกับ
เหรอ
My Friend Rabbit X กันกับ
จริงปะเนี่ย
Mario Mauler
ขายที่ไหนอ่ะพี่โอ
เออ
ขายที่ Pop Up Store ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ หรือว่าทางออนไลน์ได้เลยของของ
เออ
เออ
My Friend Rabbit
จะมีไลฟ์ขายไหม
อ๋อ
ไลฟ์อาจจะไม่มีแต่ว่ามีเปิดที่ Pop Up Store แน่นอน
อ่า
สิ้นเดือนนี้ครับเจอกัน
อ๋อ
ผลิตผลิตกี่ชิ้นนะคะ
ผลิตเป็นหลายชิ้นอยู่ครับ แต่ว่าก็มี
อ่า
limit มี limited อยู่ครับ
เออ
สามหมื่นกว่าชิ้น
โอ้
limited สามหมื่น
ค่ะเขาล้อเล่นครับสามพัน
<laughs> ไม่น่าเรียก limited
Pre-order ไปหรือยัง มีคน pre-order อะไรบ้างหรือยัง
อ๋อยังครับคือเราก็จะเปิดขายเอ่อตอนนี้ขายในออนไลน์นะครับ แล้วก็ไป
อืม
พี่โชน
ขายที่ Pop Up Store ด้วยครับ
อืม
My Friend Rabbit X Mario Mauler ครับ ฝากไปด้วยครับผม
ลองไปเป็นอืม
มันน่ารักมากนะครับ เป็นเป็นตัวตุ๊กตาที่ผมออกแบบเองแล้วก็ X กับ
อ่า
My Friend Rabbit ครับ
เออก็ character เราเลย
เป็น character พี่โชนเหรอ
character โปรด
เป็น character พี่โชนด้วยครับ แล้วก็เป็น character ที่เขาชอบเป็นเป็นเป็นหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีน้องน้ำไหมไม่มีเลยเหรอคะมีแต่พี่โชน
น้องน้ำเดี๋ยวอาจจะออกมาทีหลัง
อ่า
ตอนนี้เอาพี่โชนไปก่อนนะ
ถ้ายอดดีก็อาจจะมีเป็นคู่ออกมาเหมือนกันเนาะ
แต่พี่โชนไม่ได้มาคนเดียวถือมะม่วงมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ใช่ครับ
ถือทำไมฮะ
เอาในเรื่องถือมะม่วงไง ถามน้ำว่ามะม่วงไหม
อ๋อ เออโอ้แต่มันผ่านมายี่สิบสามสิบปีจำไม่ได้
อันนี้ก็ แต่มะม่วงยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ยังไม่สุกด้วย
อ่ายังเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับมะม่วง
อาเขียวเสวย
เกียรติเสวยด้วยเออ
เออถามลึกจังเลย มันเป็นตุ๊กตาจ้ะ
<laughs> อ่าโอเคพี่อ้อพอได้ลองเป็นพ่อค้าออนไลน์ติดใจบ้างไหมแบบเอ้ยเออก็ขายได้มันแบบอะไรเงี้ย
ครับผม ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมชอบแบบว่าการขายของอยู่แล้วเรา
อืม
อืม
ทำผมลูกแม่ค้าแม่ผมขายของ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เมื่อก่อนเราเคยขายสารทรงสารส้มด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มีโอกาสมีโอกาสจะทำเองของตัวเองไหมพี่โอไลฟ์
ก็มีนะครับ ก็ก็มี ก็แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับ ตอนนี้ไปไป support My Friend Rabbit ก่อน
อ่า
นี่นี่ถามถึงบรรยากาศก่อนไปไลฟ์หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยกว่าจะได้ไลฟ์คิวดึกนู่นนี่นั่นละสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำสำหรับบรรยากาศตรง
อืม
อ๋อของของโอก็ดีเลยครับ
นั้นนะ
ของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลย
เออ
เออเหมือน
น้องน่ารักมาก
เห็นเขาบอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างฮะตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอโอโอแบบสบายมากครับก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบเออก็คือไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
มันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมฮะร้อยล้าน
โอ้จะไกลบ้านผมไปสิบ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
อย่าง
เออ
อย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหมมันเป็นแบบ
อืม
โอ้เป็นระบบมากครับ
เออเออ
ก็ชื่นชมทีมเขาครับ
อืมอืม
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะโบ
อืม
ถ้ามีโอกาสครับก็ถ้าเขาชวนก็จะไป
เอาของตัวเองไปขาย
อืม
เอออยากเอาของตัวเองไปขาย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ย My Friend Rabbit แต่แป๊บเดียวโซเอาได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเอย
My Friend Rabbit อ่ะ
เอาเราจะไปไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเอง แต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
โอ้ เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อ
เรื่อง
โอลันลา
ไหร่ เออ
เออ
เทปหน้า
อี พี ใหม่
ยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอ้ยมีสิ
มี
มีอ๋อโอเค
อีพีใหม่มาแล้ว
โอ้ล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี้จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะใคร
เป้อารักษ์ท็อปทศพล โอ้
อุ้ย
ใครอีก
ย
ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนัง
โอ้
หนัง
เสือแน
ย
เสือแน่น่อน
โอ้โห รู้เลย ใช่ครับ ก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆ แล้วผมแบบ
เออ
พา
ๆไปทำ
เสาร์นี้เลยเสาร์นี้
เออ
เออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลย
เออ
เออ
แล้วก็คือ น่ารักมากๆ เพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกันสามคน แล้วก็เออไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้า
อ่า
แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลย
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
ไม่ใช่ เออ
อ่าอ่าอึ้งอ่ะเออไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เฮ้ย
พี่โอย้อนถามช่วงที่ไลฟ์มันก็มีเราโดนคำถามช็อตว่าเจนนี่ถามเราว่าได้กับจันจิหรือยัง
เออ
คำว่าอะไรนะครับ
ถามจันจิ
ถามจันจีถามจัน
ถามจันจี
ถามจันจิว่าได้กับโอหรือยัง
จันจิเจอเจนนี่ถาม
อ๋อ
ได้กันหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แบบสิบแปดบวกมาก
เออคำถาม
อ๋อ
เออคำถามอึ้งๆอยู่
คำถาม
ผมไม่ได้ยิน
เออ
เออ
ไม่ได้ยินมันอาจจะวุ่นวายครับตอน
เออ
แต่เราก็โดนจอแจจอแจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับชิลครับ
เออมองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างพี่โอที่จู่ๆมันกลายแบบโอ้โหสร้างเป็นสถิติโลกคนมาดูไลฟ์เยอะ การทำยอดขายอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
เจ๋งมากครับ ก็รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เออแบบประทับใจครับ รู้สึกว่าน้องแบบเก่งมากๆ ก็ก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆเลยทีทั้งทีมเลยครับแล้วก็น้องเจนนี่ด้วยครับ
อืม อืมพี่โอไม่ลองไลฟ์บ้างล่ะก็ตั้งทั้งวันทั้งคืนลองดูยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ว่างเพราะตอนนี้โปรโมทแต่หนังเรื่องเสืออย่างเดียว
โอ้
อ่
เลย
โห
แล้วก็จะเข้าโรงอยู่แล้วด้วย
า
อาทิตย์
เออ
โอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย
หน้านี่ อาทิตย์หน้าปะ
เออ
อาทิตย์หน้าละฮะยี่สิบสาม
อาทิตย์หน้า เออ
เออ
ยี่สิบสามตุลานี้ทุกโร้งภาพยนตร์
โอ โอ้ได้ขายของเยอะเหมือนกันเนอะวันนี้เนาะ
วันนี้ขายลืม
<laughs> หนังเสือเป็นยังไงฮะตอนนี้
เอาอีกไหมฮะ
มองกลางหน่อย
หนังหนังเสือพี่
มองกลาง
อ๋อไม่มอง
เออ
หน่อยพี่โจบอก
พวกพี่เลย หนังเสือนะครับ มัน exclusive มากๆ เพราะปกติเนี่ยเขามันอยู่ในจักรวาลขุนพันธ์นะฮะแต่อันเนี้ย
ค่ะ
อืม
คือเป็นเสือเสือเนี่ย เขาบอกว่าเสือได้อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่อันเนี้ยคือเสือเนี่ยถูกจ้างไปในงานเดียวกัน
ฮะ
เออ
อ่า
แล้วก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ มันมัน exclusive มากๆ
เออ
แล้วมี มีเสือฝ้ายพี่เวียมาด้วย
เออนี่
มาใหม่เลยในจักรวาลนี้
ไป
อ่าต้องไปดู
ครับผมพี่ท็อปด้วย
เออ
พี่ท็อปทศพล เอ่อน้องหลิน
อืมมัชนด
หลินมัชนด
พี่โตโน่
พี่โตโน่
เออ
เออ
พี่เป้
เออ
นี่
มาริโอ
เออ
นั่น
คือพลาดไม่ได้ครับอยากให้ไปดูจริงๆ แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆ เป็นหนังที่ คุ้มทุกบาททุกสตางค์อะครับไปดูเถอะครับ
เออ
เออ <laughs> ถ่ายมาเหนื่อย
ในหนังก็ลุคนี้นี่
ฮะ
ในหนังก็ลุคนี้นี่
คล้ายๆฮะ
เอ
คล้าย
ใช่ครับ ในหนังแบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอด
อ
เพราะว่าเสือมเหสวนเขาแฟชั่น
ๆเออ
อ่าปีนี้พี่โอพี่โองานนอกจากอีเวนต์นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
เอ่อตอนนี้เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ครับ แล้วก็การแบบอืมส่วนใหญ่เป็น YouTube มากกว่า
เออ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ผมไป
ไป X
ไปเอเออใช่ครับไป X กับ
อืม
กับของต่างๆ หรือว่าศิลปินต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลังๆเรามาสายศิลปินเหมือนกันเนอะพวกผลิตพวกงาน
ใช่
art งานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
ทำไมฮะเพราะอะไรเราเรามีความศิลปินในตัวหรือไงพี่โอ
เรามันก็ศิลปินไม่ใช่อะครับ คือเราเราเราชื่นชอบพวกผลงานศิลปะ
เออ
แล้วเราก็ดันมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคน เราก็เลยอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วเราก็มีความคิดแบบเราอยากทำแบบนี้ เราก็เป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้ว เราก็เลยอยากทำ
อ่า
art toy ออกมาด้วยครับ ที่เป็นแบบเป็นสไตล์ของเรา
เออ
ครับผม
อ่ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ